ใช่ครับมันถึงเวลาแล้วนะครับที่ผมจะขายรถคันนี้เดี๋ยวผมจะลดให้เลยอีกล้านหนึ่งอะตอนนี้ร้อนเงินเพื่อนๆรถใหม่มาไม่มีเงินจ่ายเลยเนี่ย
เบา เบา ตอนนี้พอครับ
ขออีกรอบนึงพี่ขออีกรอบนึง
พอครับพอครับ
ขออีกรอบนึงพี่ไม่เอาตอนนั้นนะครับที่ผมลง TikTok ไปแบบว่าขายรถผมใช่ปะใช่ครับมันถึงเวลาแล้วนะครับที่ผมจะขายรถคันนี้รถคันนี้นี่ถือว่าเป็นรถที่แบบผมรักมากมันแจ้งเกิดผมเลยนะครับแต่คลิปแรกอะไรมานะครับทำ YouTube มาก็มีรถคันนี้นะครับอยู่ข้างๆนะครับแล้วคือผมรักษาอย่างดีแล้วก็ดูแลอย่างดีนะครับแต่วันนี้ก็ถึงวันที่ผมจะต้องขายนะครับมีแต่คนคอมเมนต์ว่าแพงแพงบ้าอะไรเอาจริงๆผมออกมา22ล้าน7ตอนนี้ขายตอนแรกตั้ง15.9ใช่ปะ
15.9
โอเคเดี๋ยวผมจะลดให้เลยอีกล้านหนึ่งอะโอเควะผมจะแถมเนี่ยครับให้ warranty เลยรับประกันชั้นหนึ่งด้วยอะหูสองอย่างนี่โคตรแพงอะตอนนี้ร้อนเงินเพื่อนๆรถใหม่มาไม่มีเงินจ่ายเลยเนี่ยแล้วยางนี่ก็เปลี่ยนใหม่ให้ด้วยเป็น
ประกัน อ่ะ
Michelin Pilot Sport 4S นะครับคือสภาพรถคันนี้เนี่ยผมจอดห้องแอร์ตลอดนะครับมี wrap ใสให้ด้วยสเปคอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับที่ผมเคยบอกคันนี้ก็แบบว่าเป็น steel brake นะครับสเปคมาเป็นแบบ yellow calipers สีเป็นสี Nero Noctis นะครับก็จะเป็นสีดำแบบดำเงาเลยซึ่งเป็นสีที่ผมชอบมากๆคือแบบไม่มี glitter อะไรข้างในอะไรเงี้ยแล้วคันนี้มี styling package ด้วยนะครับรอบคันเลยไม่ว่าจะเป็นแบบพวกสีที่มันจะเป็นด้านๆอย่างเงี้ยผมทำสีให้นะครับเป็น styling package ตรงนี้ก็เป็นสีดำเงานะครับแล้วก็เป็น glass bonnet ด้วยนะครับซึ่งสามารถมองเห็นเครื่องได้ออปชันนี้แพงมากประมาณ 600,000 กว่าบาทนะล้อนะครับล้อเป็น diamond cut อันนี้ก็แพงมากโอเคเรามาดูภายในบ้างนะคือภายในผมบอกเลยว่าผมเป็นคนที่เวลาขึ้นลงรถเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบไม่อยากให้เบาะมันล้มนะรักษาเบาะอย่างดีคือแบบคือต้องเอามือค้ำอะเวลาขึ้นลงอะไรอย่างเงี้ยไม่เอากางเกงยีนถูอะไรอย่างเงี้ยนะแบบไม่ได้แล้วก็มัน
เออ
stitching สีเหลืองนะครับมี Apple CarPlay แน่นอนนะครับแบบว่าแพงมากๆซื้อครับใช่คือพูดเลยว่าออปชั่นคันนี้มีพอสมควรนะมี
อันนี้ต้องซื้อไม่ฟรี
nose lift มีอะไรทุกอย่างที่จำเป็นดีกว่าออปชั่นอย่างเดียวเนี่ยประมาณเกือบ3ล้านอ่ะเพราะว่าราคาตัวรถนี้ผมออกมา22ล้าน7นะครับแถมอะไรให้อีกดีอ่ะส่งฟรีเลยไม่เก็บเงินปลายทางอยากให้สไลด์เดี๋ยวไปส่งให้เองเลยอ่ะ
เอาแต่ไม่ได้คอนเทนต์นะเอา
อยากออกช่องผมก็เดี๋ยวถ่ายให้ด้วย
เข้าไปหาด้วยมันนี่
เลี้ยงข้าวเลยจะอะไรผมโดนเลี้ยงข้าวด้วย โดนเลี้ยงโอมากาเสะ
เดี๋ยวพาไปเที่ยว เดี๋ยวพาไปเที่ยวด้วย
เดี๋ยวพาไปเปิดซิงแบบแอบบี้
นี่เลยนะ
เดี๋ยวมา อยากได้เลย request มาแต่ว่านั่นแหละครับเนี่ยรถคันนี้เดี๋ยวผมจะถ่าย cinematic สวยๆให้ดูนะครับเรามี cinematic เยอะมากกับรถคันนี้เดี๋ยวเอามายำผมไม่ได้อยากขายนะรถคันนี้มันดีมากๆวิ่งดีมากๆไม่เคยมีปัญหาสักแอะเลยพูดจริงแต่ที่ผมต้องขายเพราะว่าคันใหม่มาแล้ว <laughs> มาดูรถได้ที่เวนาโซนะครับนัดผมมาก่อนนะเพราะรถจะจอดที่บ้านแล้วก็จะได้มาเจอดูรถที่นี่อะไร อย่างเงี้ย
I think I'll shimmy down the floor to find me a little senor. Take a little bread and go spend it all with my brother. Candy cocaine all up on my whip. Took a long time just to live like this. I've been busting out the border, dodging the law and order. You know I've been shining since I moved to California. Popping champagne, yeah, we in this bitch. Took a long time just to live like this.
ไหนๆนะครับแบบว่าผมจะขายรถแล้วก็เลยจะพามาดูแบบ the new Temerario นะครับ ออกเสียงยังไงก็ยังออกเสียงไม่ถูกเลยเดี๋ยววันนี้ก็แบบว่าพาเค้กเขามาดูด้วยดีกว่าว่า new Temerario แบบเป็นไงอะไรอย่างเงี้ย
เซมมาริโอ
คือ เออออกเสียงไงโทรถามเอริสกันดีกว่า Hi Eris, I just want you to pronounce the Lambo model, the Temerario, like correctly.
Temerario.
Temerario, Temerario, right?
Ask Cake to pronounce.
Okay, pronounce it.
เทมปราริโอ
Temerario.
เทมมาริโอ
Temerario.
Okay.
<laughs>
I gotta cut to the chase. Yeah. Everyone give me some space. Okay. Don't fall out, we fall into place. Let's go. Every step walking with grace, amen. Keeping my foot off the brakes. Impact, I'm ready to brace. Wait.
Ta-da!
มันเหมือนเวลาที่แบบว่าเราดูหนังอวกาศใช่ปะมันจะเก็บล้อไปฟุบแล้วมันก็จะออกไป
เออใช่ มันดู futuristic แต่ดีไซน์ผมว่าแบบตัวใหม่นี้มันทำให้ดูแบบ futuristic มากขึ้นนะ ดูแบบโลกอนาคตมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แต่คันนี้option เยอะนะ เยอะกว่ารถผมด้วยสีนี้ก็แพงมาก dry carbon นะครับ
อืม
ที่เขาชอบเรียกกัน
เออ
เอาจริงตอนแรกเห็นตอนที่เปิดตัวในวิดีโอเข้าไม่ค่อยถึงเท่าไหร่ แต่พอเห็นคันจริงแล้วสวยนะ เนี่ยแล้วเขามีแบบว่าโตให้แบบเราสเปคอะไรอย่างงี้ด้วยนะครับ
อืมเป็นเหมาะกับการเสียตังค์
ใช่เอ้ยจริงๆผมสั่งแม็กลายนี้ไปด้วยนะ เป็นแม็กลายแบบ
อืม
diamond cut แต่อันนี้เขาสั่งนะเนี่ยคาลิเปอร์200,000กว่าบาท จากสีดำด้านเป็นดำเงา อันนี้นะครับ เป็นเซรามิกเบรกด้วยนะครับ รู้ว่าเซรามิกเบรกคืออะไร
ประหยัดของใช้เอาอันเก่า
<laughs>
เศษมาหมดใส่กันแล้วก็เป็นรีไซเคิล
เพราะมันมีลายแตกๆใช่ไหม you เลยคิดว่าเป็นรีไซเคิลมันเป็นเบรกแบบที่แบบมันจะทนความร้อนได้สูง เฮ้ยดูไฟข้างประตูรถนี่แบบเป็น RGB ไปเนี่ย เปิดมาวิ่งอ่ะ ถ้าที่ดูแบบคันนี้ดูข้างหลังก่อนก็ได้ ดีไซน์ไฟใหม่อะเอาจริงรุ่นนี้แบบแรงมากเลยนะ
แต่นี่คือถ้าสมมุติว่าฝนตกนี่คือมอไซค์ข้างหลังคือแบบ
โอ้โห
หน้าฉ่ำเลยนะ
มันไม่มีอะไรกั้นเลย ถ้าเกิดว่าขับรถตามกันอะหินนี่กระเด็นใส่กันแน่นอน สวยไหม
ยัง
อะ
อ่ะยัง
ยังเหรอคืออะไร
อาจจะเป็นเพราะว่าสีด้วยสีเบาะข้างในด้วยไง
อ๋อใช่เค้กเขาไม่ชอบสีเบาะแต่ผมมาชอบนะ มันดูคลาสดีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ท่ออยู่ตรงกลางอันนี้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
เหมือนหมูเลยอันนี้เป็นจมูก
ไอ้ท่อใหญ่กว่าไฟหลังอีกอะไรวะเนี่ย
ฮะหมู หมู
นี่ไงจมูกหมูมันจะมีรูสองอันใช่ปะ
เออก็คิดได้นะแต่ก็เออใช่เหมือน
มันมีความไม่แหลมเท่าอันนี้มันดูมนๆกว่า
แต่โทษทีน้อง900กว่าแรงม้าคันนี้
อย่า
เข้าใจแต่
0 ถึง 100 2.7 วินะครับ
เอ้ย
เครื่อง V8 สเพนแครงมีมอเตอร์ไฟฟ้าผลิตพลังงานถึง907 แรงม้า
อ่า
<laughs> คันนี้แบบสตาร์ท23.76 นะ แต่ว่าของ Patrick จบไป 28 ก็โอเคก็ใส่ที่แบบจำเป็นอะไรเงี้ย เอ้ยแต่มาดูข้างในเดี๋ยวแต่มันกว้างขึ้นเลย
ใช่มันกว้าง
เออคันนี้แชสซีมันกว้างขึ้นนะ ฐานตัวรถมันกว้างขึ้นนิดนึงไม่เยอะมากแต่ว่าภายในรถแบบรู้สึกกว้างขึ้นเยอะเพื่อนๆดูนี่
ใช่
ยานแล้วดูพวงมาลัยเดี๋ยวดีไซน์มันสวยมากเลย
เบรก
มีคันนี้มี cup holder แต่ก่อนใช่ป่ะคันนี้แบบมันประมาณ 80,000 กว่าบาทได้อันเดียวแต่อันนี้นะครับ
ชนะ
ได้2อันนะครับ feeling เหมือนกับว่าซื้อ1แถม1ใช่ตกอันละ 40,000
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งแล้วเราก็เก็บเข้าไปแบบนี้แล้วก็ข้างหลังตรงนี้กว้างขึ้นปกติแค่กระเป๋าแลมโบใบเดียวอยู่อะต้องรู้สึกแบบยัด
เออนี่มีหน้าจอนี่ด้วย
อันนี้เปิดสรุปได้ปะ
ไม่ได้ไม่มีเขาไม่ได้สนเรื่องซันรูเขาสนเรื่อง performance นะครับอ๋อไฟเลี้ยวมอไซค์นะครับอย่างนี้
ไปเลี้ยวมอไซค์
ไม่แต่ก่อนนี้เป็นมอไซค์ที่ดันซ้ายขวาอันนี้ยังเป็นกดปุ่มแล้วก็ cancel ตรงกลางแล้วนี่แม่งเท่มากมี drift mode ด้วยคือเราปรับระดับแบบการ drift ได้อันนี้คือแบบปิด traction control ปรับ traction control ตรงนี้ได้เลยปรับโหมดอะไรตรงนี้นะโหมด EV โหมดอะไรอย่างเงี้ยแบบทุกอย่างเหมือนอยู่ตรงพวงมาลัยนะเฮ้ยนี่คือดีไซน์กุญแจ Lamborghini ใหม่นะครับ
เออสวยนะเหตุผลที่เขามีอันนี้ปิดคำว่าสตาร์ทคืออะไร
เขาได้แรงบันดาลใจมาจาก Fighter Jet เหมือนเครื่องบินเจ็ต
อ๋อแบบตึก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 อย่างเงี้ยเหรอแล้วก็สตาร์ทเงี้ยเหรอ
ใช่ Fighter Jet ใช่ใช่ลองกดดูนี่
แมว
ลองกดหน่อย
ไม่
ลองสตาร์ทได้ป่ะแล้วทำมันบอกว่าแบบเยอะ
ไม่
พอพูดถึงรถไฮบริดของ Lamborghini แล้วจริงๆแล้วมีอีกคันหนึ่งนะครับซึ่งเป็นรถ Urus SA นะครับแล้วบังเอิญเขามีให้ลองด้วยผมก็เลยจะลองดูนะครับว่า generation ใหม่ของ Lamborghini นะจะขับเป็นยังไงถึงเวลาแล้วที่เราจะ
ฉายแสง
ฉายแสงอะไรเอาจริงๆนะแบบไม่รู้นะ feeling จะเป็นยังไงเดี๋ยวอมนั่งมาด้วยกันโอเคปะ
ได้ได้แล้วสีสวยเนี่ยสีแบบเจลบอย
เฮ้ย What สีเจลบอย
มันใช้ทำอะไรนะครับเจลนี้
เล็บเจลใช้ทำอะไร เอาจริงๆนะครับแบบว่าเราก็จ้อนกันเลยไงนะครับแบบว่าตอนนี้เขาไม่อยู่นะเดี๋ยวเราทำเป็นแบบแกล้งพี่เล็กนะ เอาพี่เล็กด่าเฮ้ยมึงขับแล้ววะ เอาปะเขาบอกให้ขับในโหมดแบบสปอร์ตอะไรเงี้ยแล้วเข้า Corsa อะไร
Patrick ครับเดี๋ยวเราชิวๆกันนะครับวันนี้เพราะว่าเดี๋ยววันนี้เรามีคิวต่อพยายาม
ครับ
maintain ให้ได้ใช้ครบกันทุกท่านใช่ไหมโอเคครับ
อ๋อโอเค save ยาง save ยางอะไรอย่างงี้ใช่ไหมโอเคได้ครับผมชิวๆขับชิวๆได้เดียวเราขับชิวๆครับเราขับชิวๆ
ใช่ใช่ครับ ดิวครับเราดิวกันแล้วนะครับ feel มันเยี่ยมแบบเยี่ยมแบบสักพักนึงเริ่มแบบ ดีครับดี ดีเบาครับ เบาเบาเบาครับเบาเบาเบาไปครับไปได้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 ดีครับแรงไปแรงไปแรงไปเบาเบาเบา
โอ้รถมันดีมากเลยอ่ะ
ใช่ดีครับแต่ช้าลงอีก
แบบ ใช่ดีแต่ช้าลงนิดนึง
ใช่ เบาครับเบาเบาเบา เบาก่อนเบรก เบาอีก ตอนนี้พอครับพอครับ Patrick
ขออีกรอบนึงพี่ขออีกรอบนึง
พอครับพอครับพอโอเค
ขออีกรอบนึงพี่ไม่เอา
โอ้
ชอบมากเลยพี่
ทีมพิษเตรียมตัวผมคิดว่าน่าจะต้องเปลี่ยนยางรอบนี้นะครับ โอเคครับ
ขอโทษนะพี่
ไม่อยากจับมือด้วยเลย
Be my heartbreak, be my one-on-one, be my only.